มาครับพี่น้อง มื้อนี้อ้วนชวนกินพาพี่น้องมาเฮ็ดแกงไก่ใส่เส้นร่อนแซ่บๆ กันเลยครับ ไปแบบรวดเร็วเลยครับพี่น้อง อันดับแรกไก่โตครับ ไก่บ้านครับ เอามาชำแหละฉีกขาฉีกแข้งออกครับพี่น้อง แล้วก็มาสับๆๆ เป็นชิ้นนะครับ บ่ต้องเล็กบ่ต้องใหญ่แฮงนะครับ ขนาดพอยำได้นี่ล่ะ คันเฮาเล็กแฮงมันสิแหงพี่น้องนะครับ สับๆ ไก่เป็นชิ้นๆ แบบนี้เลยครับ นี่ครับ โอ้ย เขียงสะกดวิญญาณของข่อยครับ ดึกดำบรรพ์ครับ นี่ครับ สับไปลงไปครับ สับดีขนาดครับ เขียงนี่ อย่าลืมตัดเล็บตีนด้วยนะครับพี่น้อง โน่นครับ สับไปเรื่อยๆ ครับ สับให้มันหมดตัวครับ แต่ว่าวันนี้สูตรที่อ้วนแกง อ้วนใส่ไก่เคิ่งตัวนะพี่น้อง เพราะว่ากินบ่หมดครับพี่น้อง เดี๋ยวมันสิเหลือครับ นี่ครับ ไก่ที่เราสับเสร็จเรียบร้อยครับ มาเตรียมเครื่องครับ นี่ครับ เครื่องก็จะมีพริกแห้ง หอมแดง พริกสด ตะไคร้ ใบมะกรูด ใบผักอีตู่ แล้วก็หอมต้นพี่น้อง ต้นหอม อันดับแรกครับ ตะไคร้ครับ หนึ่งหัวครับ อันนี้เอามาซอยซอยซอยครับพี่น้อง ซอยเพื่อที่จะไปโขลกเครื่องแกงครับ ใส่พริกแห้งลงไปครับ นี่ครับ โขลกครับ ตอนแรกโขลกบ่ได้ครับพี่น้อง ใส่เกลือลงไปหนึ่งช้อนครับ เพื่อบ่ให้มันเด่นครับ นี่ครับ แล้วก็โขลกไปเรื่อยๆ ครับ ใส่พริกสดครับพี่น้อง โขลกโขลกโขลกไปครับ ให้ละเอียดพอสมควร แต่บ่ถึงกับเครื่องแกงไทยเด้อพี่น้อง ใส่ตะไคร้ที่เราซอยลงไปครับเมื่อกี้นี้ครับ โขลกโขลกโขลกอีกคือเก่าครับ แล้วก็ตามด้วยหอมแดงครับ มื้อนี้หอมแดงอ้วนเป็นหอมแขกน้อยพี่น้อง นี่ครับ ใส่ลงไปเจ็ดหัวพี่น้องเอ้ย บ้านยายพินมีแต่หอมแดงชนิดนี้ครับพี่น้อง นี่ครับ เรียบร้อยครับ เครื่องแกงครับ วุ้นเส้น อ้วนใช้ 100 กรัมเส้นแห้งเอาไปแช่น้ำไว้นะครับ แล้วมาแกงกันเลยครับ เอาไก่ใส่ในกระทะครับ เครื่องแกงที่เราเตรียมไว้ครับเมื่อกี้ครับ ตักใส่เลยครับ ใส่กระทะแล้วก็คั่วครับ คั่วไปก่อนครับ อย่าเพิ่งใส่น้ำนะครับ คั่วให้ไก่แห้ง ให้ไก่มีตึงๆ จักหน่อยครับ เพื่อคันเฮาใส่น้ำเลยนี่มันสิคาวเด้อพี่น้อง มันสิคาวนี่ครับ หลังจากนั้นก็ใส่รสดีไป 1 ช้อนโต๊ะครับ แล้วก็น้ำปลาร้าครับ 1 ทัพพีครับ นี่ครับ ใส่ไปเลยครับ หอมหวนๆ สูตรนี้อ้วนบ่ใส่น้ำปลาเด้อพี่น้อง ผงชูรส 1 ช้อนครับ เพราะว่าเราใส่เกลือไปแล้ว ความเค็มของปลาแดกกับเกลือก็พอแรงแล้วพี่น้อง โคเล่โคเล่ คนคนคน คั่วให้เครื่องมันหอม ให้มีกลิ่นไหม้ของกระทะนิดๆ แต่อย่าให้ไหม้แฮงเด้อจ้า ขมเด้อพี่น้องเด้อ ข้อยสิบอกให้เด้อ นี่ครับ เริ่มฟด หอมหอมเครื่องครับ น้ำล้างครกน้ำเปล่าครับ เติมลงไปครับ เร่งแก๊สปะนี่มันหอมหอมพี่น้องนี่ครับ ตั้งค้างไว้จักหน่อยครับ เพราะมันเป็นไก่บ้านครับ โอ้ ลืมใส่ครับ ตะไคร้ทุบครับ ตะไคร้ทุบ แล้วก็ใบมะกรูดครับพี่น้อง ใบมะกรูดฉีกนำเด้อพี่น้อง มันสิได้ความหอม คันผู้เจ้าใส่เป็นใบเลย ความหอมมันสิบ่ออกนะครับ ถ้าเราฉีกใบด้วยมันสิหอมหวนๆ เลยเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ หม้อเริ่มเดือด ไก่เริ่มนุ่มแล้วครับ ใส่วุ้นเส้นที่เราแช่น้ำไว้ครับ นี่ โคเลโคเลลงไปครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ วุ้นเส้น คันเราใส่เยอะเดี๋ยวมันสิหงำไก่หมด อันนี้คือแกงไก่ใส่วุ้นเส้นนะครับ ชื่อมันแกงไก่ใส่วุ้นเส้น บ่แม่นแกงเส้นใส่วุ้นไก่ โอ้ย นี่ครับ โอ้ย เรียบร้อย สีสันบอกเลยว่ารสนี้นี่จี๊ดจ๊าดมากครับ สูตรนี้จี๊ดมากนะ สุดท้ายครับ อย่าลืมเติมต้นหอมแล้วก็ผักคุณตรุนะครับ ผักอีตรูนะครับ ใส่ลงไปนะครับ ใส่อันนี้แล้วมันขึ้นหอมนวงๆ รสชาตินัว หอมไปฮอดแปดคุ้ม หลังจากที่แซ่บ 10% นะครับ ใส่นี่ลงไปก็สิแซ่บ 20 30 100% ไปเลยเด้อพี่น้องเด้อ เรียบร้อยครับ โอ้ เป็นตาแซ่บคัก แกงไก่บ้านของเราครับ ตักใส่จานเลยครับ พร้อมเสิร์ฟครับพี่น้อง โอ้ย ควันหอมๆ ครับ เบิ่งโลด จะแซ่บคักบ่ผู้เจ้าว่า คักบ่ปานนี้พี่น้อง พุ้นนะ มาเด้อ มาเด้อ แบกของเขามาเด้อพี่น้อง ผู้ใดอยากกินนำเชฟอ้วน ตอนนี้พร้อมเสิร์ฟทุกท่านแล้วครับ แซ่บๆ